ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบื้องหน้าสิลงท่งพี่น้องผม สิพาพี่น้องลงท่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ เป็นหยังจังบ่พามาตี 3 ตี 4 คือเก่า คือว่า 2 ทุ่ม ทุ่มหนึ่ง สิไปยามบ่วงพี่น้อง บางคนหลายท่านก็บอกว่า เบิ่งแต่กลางคืนหลาย มันเปิดมันนายมันเบื่อ ลืมเอาฮอดกระเป๋าใส่กล้องมาดิ ใส่มือถือมันสิเป็นจั่งใด ขับมือเดียว ไปยามบ่วงพี่น้อง พลาดอยู่บ่ ยังว่าย้านมันขาดพี่น้องผม เพราะว่าหนูตัวนี้คันแม่นถืกบ่วงตัวใหญ่แท้ เพราะว่ามันไปกินไข่นกได้ บ่าวมีก็สันนิษฐานว่าตัวนี้แหละกินไข่นก แม่นบ่ เฮ้ยพี่น้องเห็นว่าจั่งใดก็บอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ บ่าวมีค่อนข้างมั่นใจว่าหนูตัวนี้แหละกินไข่นกเป็ดเฮา เหลืออยู่ 10 หน่วย บ่าวมีไปนับแล้ว มันเหลืออยู่ 10 หน่วยพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมาน สิได้บ่ได้ครับ เข้าทางใดดีวะ เอาเข้าทางพี้แหละพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาทางบ้านเฮาล่ะพี่น้อง โอ้ ขับมือเดียวนี่ล่ะ แถวนี้นี่สิเป็นหม่องล่าบ่าวมีอยู่ เดี๋ยวก็มีหนู คันมันเคยมีมันก็ต้องมีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเคยมีมันก็ต้องมี ไป มือเดียวเด้อครูบา โอ้ สุดยอดว่าพี่น้อง จริงๆ มาตี 3 ตี 4 มันมีโอกาสได้อย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปูปลาหน้าน้ำ คันมาจั่งซี้มันก็ได้ยามแต่บ่วง แต่ว่าบ่าวมีคันบ่ได้หนู บ่าวมีก็สิพาไปเอาตงอยู่ ไปเบิ่งตงว่าเฮาสิได้บ่ได้ หมานบ่หมานจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เข้ามาทางนี้เช้าแล้ว ยายแดงบ่ว่าดอก เพิ่นนอนอยู่ก็ได้ ไปพี่น้อง ไปลุยเลยเฮา บ่วง จักหลังบ่ฮู้ แต่ว่าที่ฮู้ต้องขับมือสองมือ เพราะว่าหยัง น้ำมันหลาย น้ำมันหลายพี่น้อง แล้วก็ โอ้ ข้าวนี่มางามแท้พี่น้อง ภาวนาให้ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ภาวนาให้ถืก ลืมเอากรงมาดักนกนำติล่ะ โอ้ย ตาย อ่ะ ฮกแท้พี่น้องเอ้ย ฮกแท้ นี่แหละครับ บรรยากาศ อัน คือบ่าวมีสิเว้าฟังอย่างหนึ่งครับ สไตล์บ่าวมีนี่มักใส่บ่วงแบบบ่มีหมาย บ่มีหมายนี่คือบ่มีด้ายนั่นด้ายนี่ ถุงพลาสติกมัดใส่ อาศัยความจำเอา เพราะว่าหยังมันจั่งได้ลุ้นกว่าสีเนี่ย เหลียวไปปักเลงเงงลางงางอยู่พุ้น มันมาสิถืกบาด เห็นบ่ พอเฮาเหลียวไปเห็นหลัก สมมุติเฮาใส่หกหลัก แล้วมันมีบ่วงอยู่หกหลัก เฮาก็บ่ต้องไปยามแม่นบ่พี่น้อง เต็มที่คันมันพลาดเฮาก็ไปไอ้นี่ แต่ว่าคันเหลียวไปจั่งซี้บ่เห็นบ่วง มันได้ย่างเด้บาดนี้ บ่าวมีเป็นผู้เดียวก็เป็นไปได้ บ่ฮู้ แต่ว่าผู้น่าสิบ่เป็น เนี่ย คือจั่งเนี่ย แดงจึ่งครึ่งจิงคิงอยู่ได้ มันก็บ่ถืก เพราะมันบ่ถืก มันก็บ่อยากยามต่อนี่แม่นบ่พี่น้อง มันก็บ่อยากเข้าไปใกล้ นี่แหละครับ จั่งว่าบ่าวมีว่า คันสไตล์บ่าวมีคือ บ่ต้องหมายอีหยัง เฮ็ดคันสั้นๆ จำเอา มันก็จำได้อยู่ คันเฮารู้จำ เอา ไปพี่น้องผมไปลุ้นกัน พุ้นนะ ได้ เอา เฮาก็บ่พยายามเบิ่งใกล้เอาละ เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศ มันตี 4 ตี 3 บ่ได้มา มาแทงยางในรถยนต์อยู่หั่น ยางในมอเตอร์ไซค์คือยางในรถยนต์ บ่วานปลาดุกมันถืก ต้องขออภัยเด้อครับ มันถืกไอ้นี่ มันถืกขี้ดินน่ะนะ ขี้ดินตม มันถืกขี้ดินตม ห่อหุ้มไว้ บาดมันดำขึกหมึกเป็นก้อน บ่าวมีว่าแม่นโตปลาดุก เรื่องของเรื่องคือบ่าวมีว่าแม่นโตปลาดุก เพราะว่าปลาดุกยามมันถ้าดักกินเหยื่อมันก็เอาขี้ดินโพะมันไว้น่ะนะ แม่นบ่ เป็นนิ่งๆ บ่าวมีเล็งเข้าไปแม่นคักๆ เด้อว่าท่อแขนพี่น้อง เสียบจุบโลด บ่ดิ้นบ่ใด ก็ยังมั่นใจอยู่ว่ามันตายคาที่บ่ว่าซั่น พอดึงขึ้นมา โอ้ย ยางในรถพี่น้องผม บ่เป็นตาสีแตกพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องผม ไป น้ำก็ยังท่วมคือเก่าเด้อครับเด้อ น้ำก็ยังท่วมคือเก่า ฮังนกเป็ดเฮาก็ต้องไปเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใด น้ำหลาย ซึ่งและส่วนที่สุดก็คือนกเป็ดนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดเสนอตัวว่าสิไอ้นี่พี่น้อง โอ้ย บ่วงปักลางงางอยู่พี่น้องผม เอ้า นี่ก็มี เดี๋ยวหลังจากนี้บ่าวมีสิพาไปยามตง ตงก็บ่มั่นใจว่าสิได้บ่ได้ จักสิมีหยังเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง บ่าวมีว่าฮอยล้อเด้นี่ นี่ <laughs> มันเป็นฮอยล้อพี่น้องผม เห็นว่า สังเกตว่าเป็นฮอยล้อ บ่แม่นบ่าวมีห่างบ่วงอยู่ฮอยล้อรถบ่พี่น้อง <laughs> เอ้า กะซ่างมัน <laughs> บ่าวมีเฮาก็มาสังเกตว่ามันฮอยล้อเด้นี่ โอ้ย ตายพี่น้องผม แต่ว่าหนูแน่นอนล่ะ มันต้องหนูว่ะเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้มันห้อยหล่ออยู่นี่ไปนี่ นี่ห้อยหล่อคักๆเลย มันมาเอาหญ้า อุ้ยนกเจ้าพี่น้อง นกเจ้าพี่น้องผม เอาไปเบิ่งกันแต่ว่านี่มันคล้องหนูอยู่บ่ามีก็บ่ได้ฝึกได้ขี้ลายเพราะสิบ่ขนาดบ่หูคล้องหนูดอกปัญหาคือมันสิมาบ่มาตอนแล้วพี่น้อง ก็ต้องอดเอา นี่บ่สูนเลย บ่สูนเลยเดี๋ยวไปยามตรงต่อละเฮาบาด นี่ บ่สูนเลย มันเป็นคล้องหนูไปหั่นแม่นบ่พี่น้องง่ายๆน่ะนะมันบ่เป็นคล้องคนล้อลงบ่ได้ ฮู้เลยว่าเป็นคล้องหนู แล้วก็เพิ่นนี่สิไปนี่ นี่มันคล้องล้ออยู่แต่ว่าหนูมันก็มีอยู่ แต่มันสิลงนี่ได้บ่วะ คล้องหนูเลย โอ้นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะพยายามตรงนำกันพี่น้องผมบ่ได้บ่เป็นหยัง บ่ทันถือจังหวะมันซื่อๆดอกนะ โอ้งาม นี่ เป็นหยังบ่ามีจังเด็ดเด็ดได้เฮามายามมื้อเช้าบ่เป็นหยังพี่น้อง ให้มันแล่นง่ายๆโลดแล่นต่ำง่ายๆโลดนะ มันเป็นคลองลงไปนั่นคือคลองหนูล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะพี่น้องผม มันก็มาจังซี่เนาะแต่ว่านี่ก็สิคลองล้ออีหลีนั่นล่ะโอ้ยตาย โอ้ย ใส่ผิดคลองบ่วะ ปึ๊บ งงเลย คลองใดคลองหนูคลองใดคลองล้อ <laughs> มือมันสิได้มันสิได้ดอกพี่น้องผม เอ๊ะ อันนี้มานี่ อันนี้มันไปนี่ เอานี่ละ เอาพี่น้องผมมันกะ งงเดี๋ยววะ มีห้องไป ไปอยู่บ่พี่น้อง ไปอยู่บ่พี่น้อง คันได้มามันอดบ่ได้ คันได้มามันอดบ่ได้พี่น้องผม ไป บ่าวมีก็บ่ได้ เฮาก็ไปยามโต่งต่อพี่น้อง ไปยามโต่งแตกเดอะซีรีส์ต่อ อย่าบินเด้อ ดูเด้อ บ่าวมีต้องขออภัยหลายๆ อดบ่ได้แม่ คันได้มาก็อยากเบิ่งเนาะ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน มันลึงบ่าวมีอยู่ คันผู้อื่นมาหมายถึงตาแดงกับยายเกาะมา มันสิบ่ให้อยู่ไกลปานนี้พี่น้อง นี่ เจนี่ยังเล่นอยู่นี่ใกล้ๆ บ่าวมี เบิ่งเอาครับ อย่าว่าบ่าวมีรบกวนเด้อครับเด้อ นี่ นี่เล่นน้ำอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ต้นเขาติงไวๆ อยู่นั่น คือเรียกร้องความสนใจเฮาให้หนีจากไข่นั่นนะ แต่จริงๆ เดี๋ยวก็มา โอ้ แต่ว่ามีฮอยอีหยังมาแหวกมาใดมัน พี่น้อง อุ้ย เป็นข่าวดีพี่น้องผม เป็นข่าวดี ยี่ห้า ยี่ห้า คลิปนี้พี่น้องต้องไอ้นี่ บ่ บ่ พี่น้องผม บ่ โอ้ย โอ้ ภาพนาทีชีวิตพี่น้อง ภาพนาทีชีวิต อ๋อ พี่น้องผม พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องเบิ่งเอา บ่ เดี๋ยว หนึ่ง ห้อมสิบ่ เดี๋ยวบ่าวมีสิไป หนึ่งโตนี่ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง ภาพแบบนี้หาบ่ได้อีกแล้ว ห้า ห้า เก้า เอา เหลือ แปด เก้าหน่วย เออ บ่หน่วยหนึ่งพี่น้องผมนี่ นี่บ่แล้วพี่น้อง บ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่แล้วพี่น้องผม บ่แล้ว บ่แล้วพี่น้องผมบ่แล้ว เอาปิดไว้ ปิดไว้ หน่วยอื่นพร้อมสิบ่ หน่วยอื่นพร้อมสิบ่นำกัน นกเป็ดกะคักพี่น้องผม นกเป็ดกะคักนี่ล่ะ นกเป็ดกะคักนี่ล่ะ ผู้ใดบ่ได้เห็นแบบนี้นี่เสียใจตายพี่น้องผม เสียใจตาย ไป ไป ฟ้าวหนี ฟ้าวหนีพี่น้องผม โอ้ย เป็นภาพที่น่าประทับใจ บ่าวมีสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาให้เห็นส่ำนี้แล้วกะหนีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเห็นส่ำนี้แล้วกะหนี จังหวะมันมาพ้อพอดี คันบุญวาสนาบ่ถึงบ่พ้อแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ กล้าเว้าเลย ไป ปิดไว้ มันลึงบ่าวมีแล้ว เอา ไปหนี บ่เกิน 2 มื้อพาลูกหนีแท้ บ่เกิน 2 มื้อพาลูกหนีแท้ ภาวนาสาธุให้บ่คู่หน่วยเด้อ เดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งช่วงแลงพี่น้อง ช่วงแลงเฮากลับมาเบิ่งใหม่ เสียไปสองหน่วย อีหยังเอาไปกินบ่ฮู้ แต่ว่าบ่แล้ว ไปอีหล่า ไป ไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม สั้น ทุกการติดการตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปนี่บ่ ทุกคอมเมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกกำลังใจ ทุกคำบอกกล่าว ทุกแนวดีๆ ที่บอกกันมา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าว่าบ่าวมีเด้อ ผู้ใดก็ได้ บ่าวมีก็บ่ฮู้ว่ามันสิบ่ แต่ว่าคันบ่าวมีบ่ไปบ่พ้อเลย แสดงว่าบ่แล้ว บ่แล้วมันก็ มันลึงบ่าวมี เอาเว้าตรงๆ บ่าวมีมาคู่มื้อ มันลึงบ่าวมีแล้วล่ะ แล้วก็ให้มันบ่ไป คราวแลงเฮาไม่บ่าวมีว่าบ่เบิดคู่หน่วยแท้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ